สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ มาเจอกับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ อ่ะเรามาเริ่มเนื้อหาครูจะต่อจากที่คุณครูมุกสอนเลยนะคะ ของหน่วยที่สองนะคะ อ่า หน่วยที่สองเรื่องของสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของร่างกายนะคะ สารอาหารเนี่ยอาหารเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเรานะคะ นักเรียนไม่รับประทานอาหารสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ไหมไม่รับประทานหนึ่งวันสองวันเนี่ยอยู่ได้ แต่ถ้าไม่รับประทานเป็นเวลานานๆนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ เพราะว่าอาหารเนี่ยก็คือปัจจัยสำคัญ ปัจจัยหนึ่งในการดำรงชีวิตของเรานะคะทีนี้มาดูซิว่าอาหารเนี่ยหมายถึงสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปในร่างกายแล้วนะคะ รับประทานเข้าไปในร่างกายได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มีประโยชน์นะคะ จะต้องปลอดภัยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างอาหาร เช่นแกงจืดเต้าหู้หมูสับยำวุ้นเส้นปลาทอดต้มยำกุ้งผัดผักรวมมิตร ต้มข่าไก่น้ำพริกปลาทูข้าวผัดแกงเขียวหวานไก่สิ่งเหล่านี้คือล้วนแต่เป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ลองสำรวจตัวเองดูซิที่นักเรียนรับประทานไปแต่ละวันเนี่ย เป็นอาหารที่มีประโยชน์ไหมมีความจำเป็นต่อร่างกายของเราหรือเปล่า นะคะ ทีนี้อาหารหลักห้าหมู่อาหารหลักห้าหมู่นะคะมีอะไรบ้างหมู่ที่หนึ่งนะคะหมู่ที่หนึ่งไม่ใช่ไปกินในหมู่ที่หนึ่งนะคะหมายถึงอาหารในกลุ่มที่หนึ่งหรือเรียกว่าหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่หนึ่งก็จะเป็นเนื้อสัตว์นะคะเนื้อนมไข่ถั่วชนิด นะคะหมู่ที่สองนะคะก็คือข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาลและอาหารแปรรูปจากแป้งนะคะหมู่ที่สามเป็นผักชนิดต่างๆหมู่ที่สี่นะคะผลไม้ชนิดต่างๆแล้วก็หมู่ที่ห้าก็คือไขมันน้ำมันจากพืชน้ำมันจากสัตว์นะคะนี่คืออาหารหลักห้า ทีนี้มาดู อาหารเนี่ยมีทั้งหมดหกประเภทถ้าเราจัดเป็นหมู่เนี่ยแบ่งได้เป็นห้าหมู่แต่ถ้าเราแบ่งเป็นประเภทเราจะได้ทั้งหมดหกประเภทนะคะมาดูประเภทที่หนึ่ง นะคะก็คือกลุ่มของน้ำน้ำไม่ได้อยู่ในกลุ่มของอาหารห้าหมู่แต่ถ้าเราแบ่งอาหารเป็นหกประเภทเนี่ย น้ำเป็นประเภทหนึ่งเหมือนกันที่ร่างกายขาดไม่ได้เพราะว่าร่างกายโดยส่วนใหญ่มีปริมาณน้ำมากที่สุดนะคะ กลุ่มที่สองประเภทที่สองคือโปรตีนนะคะโปรตีน นะคะโปรตีนได้จากไหนบ้างข้าว ขออภัยค่ะโปรตีนได้จากไข่จากเนื้อสัตว์พวกนี้นะคะจากนมนะคะ คาร์โบไฮเดรตนะคะคาร์โบไฮเดรตได้จากไหน ข้าวแป้งน้ำตาลนะคะกลุ่มของคาร์โบไฮเดรต โปรตีนก็คือเนื้อนมไข่ค่ะกลุ่มของโปรตีนคือเนื้อนมไข่ นะคะกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตก็คือข้าวแป้งน้ำตาลนะคะ กลุ่มที่ประเภทที่สี่ก็คือเกลือแร่นะคะเกลือแร่ได้จากไหนเกลือแร่ได้จากพวกอาหารทะเลผักและผลไม้ก็มีเกลือแร่ นะคะวิตามินวิตามินได้จากไหนนะคะวิตามินก็ได้จากผักและผลไม้นะคะแล้วก็ไขมันไขมันก็ได้จากเนยได้จากไขมันจากพืชไขมันจากสัตว์น้ำมันมะพร้าวน้ำมันหมูน้ำมันจากไก่พวกนี้นะคะก็มีกลุ่มของไขมัน นะคะ นี่คืออาหารหกประเภทคุณครูมีวิดีโอให้นักเรียนดูนะคะ ลองดูวิดีโอ นี่คือกลุ่มของอาหารแต่ละประเภทนะคะอาหารมีทั้งหมดหกประเภทเราสามารถแบ่งได้เป็นสามประเภทคืออาหารที่ นะคะอาหารที่ให้พลังงานอาหารที่ไม่ให้พลังงานนะคะอาหารประเภทดูอาหารที่ให้พลังงานมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันนี่คือกลุ่มที่ให้พลังงาน กลุ่มที่ไม่ให้พลังงานมีวิตามินเกลือแร่แล้วก็น้ำนะคะโปรตีนนะคะโปรตีนหนึ่งกรัมให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่ กินโปรตีนเข้าไปหนึ่งกรัมให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่นะคะ โปรตีนเนื้อนม โปรตีนยี่สิบกรัมก็ให้พลังงานแปดสิบแคลอรี่ คาร์โบไฮเดรตหนึ่งกรัมให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่นะคะ คาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตข้าวแป้ง นะคะคาร์โบไฮเดรตยี่สิบกรัมให้พลังงานแปดสิบกิโล ไขมันหนึ่งกรัมให้พลังงานเก้ากิโลแคลอรี่นะคะแสดงว่าไขมันเนี่ยต้องกินในปริมาณน้อยๆเพราะหนึ่งกรัมเท่ากับโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแต่ให้พลังงานมากที่สุดนะคะให้พลังงานมากที่สุดเลยคือไขมันเขาถึงบอกว่ากินไขมันในปริมาณที่น้อยๆนะคะโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตให้พลังงานเท่ากันไขมันให้พลังงานมากที่สุด ส่วนวิตามินแร่ธาตุแล้วก็น้ำเนี่ยเป็นสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานแต่เป็นตัวช่วยทำให้ร่างกายหรือสมดุลในร่างกายเนี่ยสมบูรณ์นะคะ ทีนี้มาดูแต่ละประเภท สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตเป็นสารอาหารกลุ่มที่ให้พลังงานนะคะประโยชน์ของมันประโยชน์ของคาร์โบไฮเดรต ให้พลังงานแก่ร่างกายในการทำกิจกรรมต่างๆให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะให้พลังงานในการทำกิจกรรมเช่นนักเรียนเป็นนักกีฬาเนี่ยนักเรียนต้องกินนี้ในปริมาณที่มากนักเรียนไปเล่นกีฬาที่หรือไปทำกิจกรรมที่ต้องใช้พลังงานเยอะๆจะต้องกินสารอาหารกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตเพื่อใช้ในการทำกิจกรรมไม่กินได้ไหมไม่ทานคาร์โบไฮเดรตได้ไหมไม่ได้นะคะยิ่งเป็นช่วงวัยของการเจริญเติบโตไม่สามารถที่จะหยุดกินคาร์โบไฮเดรตได้แต่ต้องกินในปริมาณที่เหมาะสม นะคะ ตัวต่อไปโปรตีนเนื้อนมไข่ให้พลังงานเหมือนกันนะคะประโยชน์ของโปรตีนใช้ทำอะไรสร้างกล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อกระดูกเขาถึงบอกว่าเป็นเด็กที่อยู่ในวัยของการเจริญเติบโตต้องกินโปรตีนเยอะๆเนื้อนมไข่ต้องกินเยอะๆทานนมทุกดื่มนมทุกวันไข่จะต้องทานทุก นี้นะคะหรือว่าสอง ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยทานสักสาม สามวันอย่างนี้เรียกไข่นะคะทานทานได้เรายังเป็นอยู่ในวัยที่ร่างกายยังต้องการเจริญเติบโตนะคะ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอมันเป็นยังไงเช่นนักเรียนได้รับอุบัติเหตุเกิดบาดแผลนะคะกินอาหารกลุ่มของโปรตีนโปรตีนจะไปช่วยสร้างเนื้อเยื่อนะคะสร้างเซลล์เนื้อเยื่อสร้าง ส่วนที่ร่างกายของเราได้รับการบาดเจ็บนะคะให้มันหายมาเป็นปกติเราเรียกว่าซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ ช่วยสร้างเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายทำให้เราไม่เป็นโรคนะคะเป็นโรคต่างร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นั่นเองนะคะช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย ช่วยสร้างภูมิต้านทานต่อเชื้อโรคนะคะกินสารอาหารกลุ่มของโปรตีนนะคะช่วยต้านทานเชื้อโรคต่างๆไม่เป็นโรคนะคะยิ่งช่วงนี้นะคะการแพร่ระบาดของเชื้อ ที่เราเรียกง่ายโควิดนะคะเราก็ต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่โดยเฉพาะกลุ่มของโปรตีนนะคะ ต่อไปประเภทต่อไปนะคะก็คือไขมันไขมันเป็นกลุ่มของสารอาหารที่ให้พลังงานประโยชน์ของไขมันก็คือให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย เป็นตัวทำละลายวิตามิน A D E K A D E K เนี่ยมีในผักและผลไม้ ร่างกายจะนำ A D E K ไปใช้ประโยชน์ได้เนี่ยจะต้องมีตัวทำละลายนะคะก็คือเอาไปละลายในไขมันตัวทำละลายเป็นอย่างไรเช่นนักเรียนอยากให้น้ำตาลทรายของนักเรียนละลายกลายเป็นน้ำเชื่อมเนี่ยนักเรียนต้องทำอย่างไรนะคะนักเรียนก็ต้องเอาน้ำตาลทรายของนักเรียนไปใส่ในน้ำเราเรียกว่าน้ำคือตัวทำละลายนะคะทำให้น้ำตาลทรายละลาย ทีนี้ไอ้ไขมันไอ้พวกนี้ A D E K เนี่ย มันไม่ละลายในน้ำนะคะมันต้องไปละลายในไขมันนั่นนะฉะนั้นไขมันก็มีประโยชน์ไม่ใช่บอกว่าหนูกลัวอ้วนค่ะหนูไม่ทานไขมันเข้าไปเลยไม่ได้นะคะเพราะไขมันมีประโยชน์เหมือนกันอย่างน้อยให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะ ถ้าเราทานไขมันเยอะเกินไปโทษของมันก็คือหากร่างกายได้รับไขมันมากจนเกินไปอาจจะทำให้เกิดโรคอ้วนนะคะฉะนั้นเราต้องทานในปริมาณที่พอเหมาะ สารอาหารประเภทวิตามินนะคะวิตามินไม่ให้พลังงาน วิตามินไม่ให้พลังงานแต่ไม่กินได้ไหมไม่ให้พลังงานไม่กินได้ไหมไม่ทานเข้าไปไม่ได้เพราะประโยชน์ของวิตามินคือช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกตินะคะช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคต่างๆนะคะช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตแล้วก็มีสุขภาพที่ดีนะคะช่วยให้ร่างกายทำงานได้เป็นปกตินั่นคือวิตามินทานเยอะๆไม่ได้ส่งผลต่อความอ้วนของร่างกายนะคะเพราะวิตามินไม่ให้พลังงานนะคะ นักเรียนบอกว่าผลไม้ทุเรียนค่ะทุเรียนเงาะเป็นผลไม้หนูทานเข้าไปเยอะๆพวกนี้มีกลุ่มของน้ำตาลนะคะไม่ใช่วิตามินอย่างเดียวนะคะมีกลุ่มของน้ำตาลทำให้เกิดโรคอ้วนน้ำตาลก็คือคาร์โบไฮเดรตนะคะ ตัวต่อไป มีวิดีโอให้หนึ่งตัว นะคะ วิดีโอ มาดูประเภทของวิตามินนะคะวิตามินที่ละลายในน้ำนะคะ วิตามินที่ละลายในน้ำมี บี หนึ่ง บี สอง แล้วก็วิตามิน ซี วิตามิน บี หนึ่ง ทำให้ถ้าขาดวิตามิน บี หนึ่ง เนี่ย ทำให้เกิดโรคอะไรโรคเหน็บจามช่วยทำให้วิตามิน บี หนึ่ง ช่วยทำให้กล้ามเนื้อทำงานได้ดีและช่วยป้องกันโรคเหน็บจามถ้าขาดก็จะเป็นโรคเหน็บจามวิตามินดี บี สอง ช่วยป้องกันปากนกกระจอกแล้วก็ป้องกันการอักเสบที่ตาแล้วก็ปาก ขาด ริมฝีปากเราก็จะแห้งลิ้นแตกมัวนะคะวิตามินซีช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟันและทำให้ระบบขับถ่ายการทำงาน ได้ดี นะคะป้องกันโรค เลือดออกตามไรฟันและทำให้ระบบขับถ่ายของเราทำงานได้ดี ขาดก็จะเป็นโรคเลือดออกตามไรฟันแล้วก็เหงือกบวม วิตามิน บี หนึ่ง นักเรียนดูในภาพเลยนะคะมีในอาหารประเภทอะไรบ้างผักใบเขียวบวบ อาถั่ว ปลา นะคะฟักทองนะคะพวกนี้จะมีวิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง ในไข่นะคะผักใบสีเขียว พวกของ เครื่องในสัตว์อะค่ะ นะคะแล้วก็นมนะคะวิตามินซี ผักและผลไม้ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะคะจะมีวิตามินซีสูงผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงคืออะไรรู้ไหมคะง่ายๆใกล้ตัวเราฝรั่งค่ะนักเรียนคะฝรั่งทานฝรั่งเยอะๆฝรั่งจะมีวิตามินซีสูงนะคะไม่มีรสเปรี้ยวแต่ฝรั่งเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมาดูกลุ่มต่อไปวิตามินที่ละลายในไขมัน วิตามินที่ละลายในไขมันวิตามิน เอ วิตามิน เอ เนี่ยมีในแครอทมีผักใบเขียวมะละกอนะคะมะม่วงแล้วก็อันนี้เป็น นะคะ ใบเขียวแครอทวิตามิน เอ ช่วยบำรุงสายตาบำรุงผิวพรรณหากขาดวิตามิน เอ จะทำให้ผมร่วงผิวหนังแห้งเป็นสะเก็ดนะคะตัวต่อไปวิตามิน ดี วิตามิน ดี มีในปลาในเนยนะคะแล้วก็มีใน ช่วยทำให้กระดูกและฟันแข็งแรงและทำให้ไม่เป็นโรค กระดูกอ่อนนะคะหากขาดวิตามินดีจะทำให้ร่างกายเจริญเติบโตช้า วิตามิน อี นะคะวิตามิน อี มีในเนื้อสัตว์นะคะมีในกล้วยมีในข้าวโพดมีในเนยนะคะช่วยควบคุมการทำงานของระบบสืบพันธุ์หากขาดนะคะขาดวิตามิน อี จะทำให้เป็นหมันนะคะแล้วก็มีบุตรยาก วิตามิน เค นะคะวิตามิน เค มีในไหนมะเขือเทศผักใบเขียวมีในตับมีใน กลุ่มของน้ำมันจากพืชนะคะน้ำมันจากพืชน้ำมันจากดอกทานตะวันพวกนี้นะคะ ช่วยทำให้เลือดแข็งตัววิตามิน เค จะทำให้เลือดเลือดขออภัยค่ะวิตามิน เค เนี่ยจะช่วยจะทำให้เลือดแข็งตัวช่วยในเรื่องของการห้ามเลือดหรือห้ามบาดแผล หากขาดวิตามิน เค จะทำให้เลือดแข็งตัวช้าหรือมีบาดแผล นะคะ นี่คือกลุ่มของวิตามินนะคะสารอาหารประเภทเกลือแร่นะคะไม่ให้พลังงานประโยชน์ของ ประโยชน์ของเกลือแร่ช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติชะลอความเสื่อมของร่างกายช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและมีสุขภาพที่ดีบอกแล้วว่าเกลือแร่ไม่ได้ให้พลังงานไม่กินได้ไหมไม่กินไม่ได้นะคะเพราะมันจะไปควบคุมการทำงานของร่างกายนะคะ ช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย แทนที่จะฝ้าฟางเร็วเราก็ต้องทานวิตาเอต้องทำเกลือแร่เข้าไปเพื่อช่วยในเรื่องของริ้วรอยเอ่ยความเหี่ยวย่นเอ่ยหรือแม้กระทั่งสายตาเอ่ยหูเอ่ยที่จะตึงตาที่จะฝ้าฟางสมองที่จะเอ่อเริ่มเลอะเลือนเมื่ออายุมากขึ้นก็ต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่เพื่อไปซ่อมแซมส่วนนี้นะคะ เกลือแร่ที่ควรรู้จัก แคลเซียม นะคะแคลเซียมมีในไหนแคลเซียมมีในถั่ว อ่าถั่วพวกถั่วมีมันถั่วมี อันนี้ภาพคุณครูไม่ชัดเหมือนกันนะคะเป็นกุ้งเป็นปลาเป็นผักใบเขียวแคลเซียมแคลเซียมมีประโยชน์อย่างไรช่วยสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงช่วยในการทำงานของกล้ามเนื้อและระบบประสาทถ้าขาดแคลเซียมเป็นอย่างไรกระดูกอ่อน กระดูกเปราะและก็หักฟันผุนะคะ ฟอสฟอรัส ในนม ในเนื้อสัตว์ในเนื้อปลาในไข่ นะคะ ในผักต่างๆแครอทผักใบเขียวผักสีเขียวนะคะฟอสฟอรัสประโยชน์คือทำหน้าที่ในการ ทำหน้าที่ช่วยในร่วมกับแคลเซียมในการสร้างกระดูกและฟัน นะคะถ้าขาดมี อาการต่างๆคล้ายกับการขาดแคลเซียมนะคะ ก็คือเป็นโรคกระดูกอ่อนกระดูกเปราะฟันหักง่ายหรือฟันผุนั่นเองต่อไปธาตุเหล็ก เหล็กมีประโยชน์ก็คือเป็นส่วนประกอบสำคัญของฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงนะคะเหล็กเป็นส่วนประกอบของฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงถ้าขาดล่ะเราก็จะเป็นโรคโลหิตจางอ่อนเพลียแล้วก็เหนื่อยง่ายนะนี่ก็คือเหล็กต่อไปแร่ธาตุที่ควรรู้จัก นะคะไอโอดีนประโยชน์ของไอโอดีน เราอยู่เกาะพะงันเรามีกลุ่มของไอโอดีนเยอะแน่นอนหมึกปลากุ้งหอยนะคะ ปู นะคะกลุ่มของอาหารทะเลค่ะจะมีไอโอดีนไอโอดีนมีประโยชน์อย่างไรควบคุมการเผาผลาญ อาหารเผาผลาญอาหารให้เกิดพลังงานถ้าขาดล่ะจะเป็นโรคคอพอกนะคะ โซเดียม โซเดียมสารอาหารที่ให้ความเค็มค่ะเกลือน้ำตาล ผงชูรสพวกนี้ประโยชน์ก็คือควบคุมความสมดุลของน้ำภายใน และภายนอกเซลล์ควบคุมความสมดุลของน้ำภายในและภายนอกเซลล์ ผลจากการขาดทำให้ร่างกายอ่อนเพลียความดันโลหิตต่ำและเป็นตะคริวได้ง่ายนะคะ ตัวต่อไปฟลูออไรด์ประโยชน์ของฟลูออไรด์ก็คือเป็นสารเคลือบฟันป้องกันฟันผุนะคะ ผลจากการขาด ก็จะทำให้ฟันผุได้ง่ายนะคะนี่คือกลุ่มของเกลือแร่นักเรียนคะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าถ้าเรียนอ่านข้างกล่องของนมเนี่ยนมโรงเรียนนักเรียนจะเห็นว่า เขาจะใส่พวก แร่ธาตุเข้าไปเพื่ออะไรเพื่อป้องกันฟันของนักเรียนให้นักเรียนมีความ ป้องฟันที่แข็งแรงนะคะฉะนั้นนมมีประโยชน์ดื่ม เยอะๆนะคะสารอาหารประเภทน้ำไม่ให้พลังงานเหมือนกันอยู่ในกลุ่มของหกประเภทเหมือนกันนะคะแต่ไม่ใช่สารอาหารห้าหมู่นะคะเป็นสารอาหารหกประเภทน้ำไม่ให้พลังงานแต่น้ำมีประโยชน์ขาดไม่ได้ ขาดอาหารเรายังอยู่ได้แต่ขาดน้ำเนี่ยเราอยู่ไม่ได้ อะน้ำช่วยในเรื่องของการขับถ่ายของเสีย ช่วยเป็นส่วนประกอบของอวัยวะอวัยวะและส่วนประกอบของร่างกายช่วยลำเลียงสารในร่างกายควบคุมอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่ นะคะช่วยให้การขับถ่ายของเสียดีขึ้นนักเรียนถ่ายไม่ออกนะคะนักเรียนท้องผูกให้นักเรียนดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆนะคะเพราะน้ำจะไปช่วยในเรื่องของการขับถ่ายของเสียนะคะไปช่วยอย่างไร นะคะไปช่วยปกติเราถ้าเราอั้นอุจจาระ นะคะอุจจาระจะไปกองอยู่ที่ลำไส้ใหญ่ถ้าเราอั้นไว้นานๆนะคะลำไส้ใหญ่เนี่ยจะดูดกลับน้ำที่อยู่ในของเสียทำให้อุจจาระของเราเป็นก้อนแข็งพอเป็นก้อนแข็งเนี่ยเราขับถ่ายลำบากเราขับถ่ายได้ ขับถ่ายไม่ออกนั่นเองฉะนั้นต้องดื่มน้ำเข้าไปเพื่อทำให้ระบบขับถ่ายของเราเนี่ยสามารถที่จะขับถ่ายของเสียได้ฉะนั้นเราต้องดื่มน้ำเยอะๆในแต่ละวันนะคะสำหรับเนื้อหาของวันนี้ก็จะจบเพียงแค่นี้นะคะนักเรียนสามารถอ่านเนื้อหาถ้า ไม่ทันอยากอ่านทบทวนอ่านได้ตั้งแต่หน้าไหนหน้ายี่สิบแปดนะคะหน้ายี่สิบแปดจนถึง หน้ายี่สิบแปดจนถึงหน้า สามสิบหกนะคะยี่สิบแปดถึงสามสิบหกนะคะสามารถทบทวนได้สำหรับนักเรียนชั้นป หก นะคะช่วงนี้เป็นช่วงระบาดของโรคระบาดนะคะเราเรียนอยู่ที่บ้านไม่ไปเที่ยวบ้านใครอยู่บ้านนะคะอยู่บ้าน อ่านหนังสือทบทวนเพราะพี่ป หก เดี๋ยวจบป หก จะต้องไปศึกษาต่อที่อื่นนะคะฉะนั้นทบทวนบทเรียนแล้วก็ส่งงานคุณครูส่งงานคุณครูทุกคาบนะคะ สำหรับงานที่ให้นักเรียนทำนะคะสำหรับงานที่ให้นักเรียนทำวันนี้นะคะเปิดกิจกรรมฝึกทักษะหน้า สี่สิบแปด หน้า สี่สิบแปด ข้อสองใหญ่ นะคะข้อสองใหญ่หน้า สี่สิบแปด นะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดข้อสองใหญ่ลอกโจทย์ลงในสมุดแล้วก็ตอบโดยการกาถูกกาผิดนะคะ อ่ะแล้วก็ข้อสามใหญ่ นะคะข้อสามใหญ่ข้อสองใหญ่กับข้อสามข้อสามใหญ่ก็คือ ให้ บอกว่ามันเป็นสารอาหารหมู่ใดนะคะ บอกว่าเป็นสารอาหารหมู่ใดให้สารอาหารประเภทใดและสารอาหารประเภทนั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรนะคะข้อสองใหญ่กับข้อสามใหญ่ข้อสามไม่ต้องวาดภาพนะคะข้อสามไม่ต้องวาดภาพนะคะค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ